ห้องตรงข้ามหัวใจ ตอนที่ 1 การพบกันครั้งแรก เสียงล้อกระเป๋าเดินทาง ลากผ่านพื้นกระเบื้องหน้าห้องพัก ช่วงบ่ายวันเสาร์ นัดเด็กหนุ่มวัย 19 ปีเพิ่งขึ้นปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพ เขาสูงราว 180 เซนติเมตร ผิวขาว หุ่นดี หน้าตาใส ๆ แบบวัยรุ่นที่ยังมีความซื่อปะปนอยู่ในแววตา ใส่เสื้อยืดสีเทาตัวหลวม กับกางเกงยีนทรงขากว้าง ลุคแบบเด็กเรียน นัดหอบกระเป๋าใบใหญ่มาหน้าห้องพักใหม่หมายเลข 407 โห หนักชิบ พอมาถึงหน้าห้อง นัดก็บ่นเหมือนคนหมดแรง มือของเขาแทบไม่มีแรงดันประตู นัดนั่งพักอยู่หน้าประตูได้สักพัก เขาก็ได้ยินเสียงประตูของห้องตรงข้ามเปิดออก ตามมาด้วยร่างของหญิงสาว รูปร่างสูงโปร่งที่กำลังจะออกไปข้างนอก เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวบางแหวกอกเล็กน้อย กางเกงยีนขาสั้นพอดีต้นขา ผิวขาวเรียบเนียน ผมยาวตรงย้อมสีคาราเมล หน้าคม จมูกโด่ง ริมฝีปากแดงอวบอิ่ม
ยกมาคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
เสียงหวานหวานๆแต่แฝงความมั่นใจดังขึ้นข้างหลังนัด นัดหันไปมอง เห็นหญิงสาวยืนกอดอก ยิ้มหยอกหยอกแววตาเหมือนกำลังจับผิดเขา เออ ใช่ครับ ผมเพิ่งย้ายมา ยังไม่รู้จักใครเลย นัดก้มหน้าพูดเบาๆ หน้าแดงนิดๆ เพราะเผลอมองต้นขาขาวๆนั่นนานไปหน่อย
เอ้า มัวเขินอะไร จะนั่งอยู่ตรงนี้ยันเช้าหรือไง เดี๋ยวช่วยยก
หญิงสาววางกระเป๋าถือของตัวเองลง แล้วช่วยนัดดันกระเป๋าเข้าไปในห้อง ขอบคุณครับ พี่อยู่ห้องตรงข้ามเหรอครับ นัดถามเมื่อจัดกระเป๋าเข้าที่เรียบร้อย
ใช่ พี่อยู่ห้อง 408 ชื่อแก้ม ทำงานบริษัทโฆษณาแถวนี้ ส่วนเธอปีหนึ่งใช่ไหม
นัดเกาหัวเบาๆ แล้วตอบกลับไปว่า ผมชื่อนัดครับ ว่าแต่พี่รู้ได้ไงว่าผมอยู่ปีหนึ่ง
ก็หน้าใสขนาดนี้ ถ้าไม่ปีหนึ่งก็คงมปลายแหละ
แก้มหัวเราะเบาๆ แถมยังขยิบตาให้หนึ่งที แบบคนรู้ทัน นัดยิ้มเขินๆ แล้วพูดเบาๆ พี่ดูเป็นคนมั่นใจดีนะครับ
แล้วดูแก่ด้วยไหมล่ะ
แก้มถามเสียงเข้มสวนขึ้นมาทันที แต่ยังยิ้มมุมปากแบบหยอกล้ออยู่ ไม่ครับพี่ พี่ดูสวยมากเลย นัดพูดออกมาโดยไม่ทันคิด แล้วทำตาโตเรียบแก้ตัวว่า ผมหมายถึงดูดีมากครับ ดูแบบพี่สาวในซีรีส์เกาหลีเลย
แหม ปากหวานนะเราน่ะ
แก้มเดินมาหยิกแก้มเขาเบาๆ แล้วหัวเราะ
ห้องตรงข้ามว่างมาตั้งนาน ดีใจจังที่จะได้มีเพื่อนบ้านเพิ่ม แถมเป็นหนุ่มหล่อซะด้วย
นัดที่ยังเขินไม่หาย ตอนนี้หน้าแดงขึ้นกว่าเดิม
เอาไว้ถ้าวันไหนเบื่อข้าวกล่องนะ เคาะประตูห้องพี่ได้เลย พี่ยินดีต้อนรับเสมอ
แก้มพูดก่อนจะหยิบกระเป๋าตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง พี่แก้มจะไปข้างนอกเหรอครับ
อืม นัดกับเพื่อนไว้ว่าจะไปคาเฟ่แถวๆนี้แหละ แล้วก็
แก้มหันกลับมายิ้มให้แล้วพูดว่า
ยินดีต้อนรับนะ เด็กห้องตรงข้าม